สวัสดีครับกำนันแย้มปู่กับหลานน้อยนะครับผมแล้วมื้อนี้ผมจะมาเฮ็ดป่นกบสู่กินนะครับผม ตอนนี้เขาก็ต้มกบไว้เรียบร้อยนะครับใกล้จะสุกแล้วนะครับ แล้วก็มาคั่วพริก คั่วพริกหอมแดงกระเทียมนะครับ ก็ให้มัน หอมนะครับ ส่วนผักเขาก็เตรียมไว้นะครับเก็บมาไว้เรียบร้อยทั้งผักทั้งหอมนะครับ มีผักหอมป้อมหอม หอมบัวนะครับที่จะใส่ส่วนผักกินกับก็มีสารพัดผักข้างสวนคือเก่านะครับมีถั่วมีอิหยังต่างๆนะครับผม ส่วนของหลานสาวก็สิเป็น ไข่เมนูไข่นะไข่ดาวหมูสับ สับไปเรียบร้อยนะครับผม ส่วนข้าวก็สิเป็นข้าวข้าวเจ้านะครับ สามกษัตริย์ข้าวสามกษัตริย์นะครับ จะเป็นข้าวขาวธรรมดา ข้าวขาวข้าวไรเบอรี่แล้วก็ข้าวกล้องผสมกันมาหุงใส่กันนะครับผม เพื่อสุขภาพ ตำพริกที่เฮาคั่วไว้เรียบร้อย อันนี้ผมใส่พริกสดนะครับ ใส่พริกสด มันพริกเอ่อมันกะจะบ่ทันได้แก่ครับ มันจะ บ่เผ็ดหลายครับต้องการความจี๊ดจ๊าดนะครับผมพี่น้อง บ่ตำแหลกครับ แล้วเราก็มาใบกบนะครับ กบ กบนี่ ที่ต้มไว้สองตัวนะครับ กบต้มไว้สองตัว เอฟ เอฟ นะครับ ที่เหลือจากหมกมื้อนั้น เขาก็จะมาเอาตั้งแต่ ส่วนเนื้อนะครับส่วนเนื้อของมัน ส่วนเนื้อแล้วก็ซุ่มส่วน ติดดูกติดหยังเขาก็เอามาไว้ถ่า เขาก็เอามา เล่มกินได้นะครับบ่บ่เอาทิ้งนะครับ นี่ก็คือเอา เอาเอาเฉพาะเนื้อเนื้อมัน โอ้โห มันมันนี่หมักเลยครับของหมักเลยนี่ จะบ่ได้ตำบ่ได้ตำแหลกนะครับ โอ้โห บ่ตำแหลกครับผมจะเฮ็ดเป็นตอน อ่ะนี่เอาซ้ำนี่ก่อน เอาก้างออกอยู่ครับ <laughs> อ่ามี ที่เป็นกระแสอยู่ทางฝั่งลาวก็คือว่าป่นกบบ่เอาก้างออกเนาะ <laughs> ถ้าผู้ใดติดตามก็คงจะเข้าใจเนาะ ป่นกบบ่ได้เอาก้าง โอเค อ่า เอาซ้ำนี้นะครับ ซุมนี้จะเอามาใบกิน ที่มันติดอ่า ลูกติดกลางมัน ตำเลยครับ ตำให้มัน เนื้อมุนหน่อยหนึ่ง ผมจะเฮ็ดแบบบ่ บ่ให้มันแหลกคักนะครับ มันก็จะเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนน่ากินอีกแบบนึง ใส่หอมเข้าไปผักหอมบัวครับ ใส่หอมหลายๆ ผักหอมป้อม ผักหอมป้อมใส่เป็นต้นเลยครับ ผักปลูกเองครับหอม ที่จริงก็ผักอันนี้ก็มาโรยโรยหนานะครับ ตำหน่อยนึง มันหอมเข้ากัน น้ำปลาร้า ต้องการให้มันข้นก็ใส่หน่อย แต่ผมกินกับข้าวเจ้าก็จะใส่น้ำหลายแน่หน่อยนึง คงจะประมาณนี้นะครับ น้ำปลาร้า นะครับต้มกบเขาจะใส่ตั้งแต่ปลาร้าอย่างเดียว โอ้น้ำยังหน่อยอยู่ใส่อีกครับ ชิมรสเบิ่งครับ อ่า ความนัวพอดีละ ปรุงรสน้อยเดียวนะครับ ปรุงรสน้อยหนึ่ง กะแป้งนัวเข้าไปนะครับผมเอาสอง สองช้อนสองช้อนน้อย เหยาะน้ำปลาพอเป็นกระสายเข้าไปนิดนึง พอละครับ สำหรับป่นกบ ก็พร้อมเสิร์ฟ เรียบร้อยครับผมเมนูป่นกบ สุดยอดเดี๋ยวไปเฮ็ดอ่าไข่เจียวให้ร้านครับ
สวัสดีค่ะ หนูใบเตยคนอุดรค่ะ วันนี้หนูจะมาทำไข่เจียวหมูสับกันนะคะ
ครับไข่เจียวหมูสับอ่ะ หมูสับสับไว้แล้วนะอ่ะ อันนี้นะ โอเค ใส่ไข่สองลูกพอไหมสองสองพอไหม
สองลูกพอแล้ว
พอแล้วเนาะ
โอ้โห แล้วก็ต้อง
ใส่อะไรบ้าง
ใส่จะเป็นอันนี้ผงชูรส
ผงชูรสอ่าใส่เลย
อันนี้ก็จะเป็นรสดี
อ่าปู่ตักให้ ไปอ่ะ อุ้ย
อุ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยล้าง
ไม่เป็นไร
ตักระวางข้างนอกนะ แค่นั้นเหรอ
ใช่
อ่ะวางข้างนอกเดี๋ยวไปล้าง อ่า
ต่อไปก็จะเป็นผงชูรสรสดีเออ
อันนี้รสดี รสดีอ่ะ เยอะไหม
แค่นี้
แค่นั้นเหรอมันจะนัวเหรอ
ประมาณนี้
แค่นั้นเลยโอ้ แล้วใส่
แล้วก็ต้องใส่ นี่ค่ะ น้ำปลา
แค่นั้นเหรอ
ใช่แค่นั้น หลังจากนั้นก็คนค่ะ ก็หนูก็จะมาทอดกันนะคะ ให้เริ่มทอดเลย อืมกลิ่นจึ้งมากค่ะ หลังจากนั้นก็ รอค่ะรอให้มันสุก โห
เป็นไง
เละเลยอ่ะ
ฮะ
หนูว่าจะกลับด้านมันมันเละเลยอ่ะ
เออไม่เป็นไรจะกินได้เหมือนเดิม เป็นไข่คั่วเลยเหรอ
ใช่
เอาคั่วก็คั่ว
อันนี้ก็ถือว่าได้แล้วก็
เอาตักเลยใช่ไหมปิดยัดบ่
จะไปแก๊สก่อน
อ่ะเอาจานเดี๋ยวกูจับให้ โอ้โห
น้ำมันเหลือเยอะมาก
อ่ะ
ได้แล้ว อาหารในวันนี้ก็พร้อมกินแล้วค่ะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ